นี่เรือออกไปแล้ว นี่เราก็เลยมาอยู่กันด้านบนโบสถ์นี่นะทุกคน ก็แสงไฟก็สวยมากเลยนะ ของข้างบนนี่เย็นดีทุกคน โน่นแหละตรงนู้นแหละที่เขามีงาน นี่ก็จะเป็นเวทีลิเกนะ ไปเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะ ลิเกกำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวก็เล่นแล้วแหละผมว่า แต่ยืนดูตรงนี้เนี่ยจะได้เห็นคนที่เดินกันมาเยอะมากเลยทุกคน แถวๆนี้ คนเยอะจริงๆทุกคน สุดยอดเลยอ่ะ ใครที่เอารถยนต์มานี่คือต้องทำใจนะขณะผมขี่มอเตอร์ไซค์มาแค่ เนี่ยต้องใช้เวลาเยอะเลย
ทำไปได้เยอะแล้วเนาะ
สวยมากเลยนะโบสถ์ไม้สักข้างบนเนี่ย ทำไว้ใหญ่มากนะขนาดนี้ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย ก็กำลังสร้างกันอยู่อีกนะ ดูทุกคน คนที่เดินไปเดินมากันอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นถนนใหญ่นะ โน่นมาจากโน่นอ่ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันด้านบนสุดที่โบสถ์ไม้สักนี่นะทุกคน คนก็เยอะประมาณนี้นะทุกคนก็สวยมากนะ จริงๆแล้วก็โบสถ์ไม้สักก็อยู่ตรงนี้นะเห็นไหม สวยมากนะทุกคน เดี๋ยวก็พาไปดูรอบๆนะเดี๋ยวไปดูสกายวอล์กตรงนี้กันก่อน ตรงนี้จะมีสกายวอล์กอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะด้านล่างเนี่ยทุกคน เรือที่จะวิ่งไปฝั่งนู้น ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ ตรงกลางน้ำนี่ก็จะมี เป็นไฟเนาะที่เป็นรูป พระพุทธรูปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะทุกคนเนี่ย ตอนนี้สามารถเดินไปได้ไปเราไปดูสกายวอล์กกัน คนเยอะนะคนเยอะ นี่แหละตรงบรรยากาศ
ให้หลักนะครับ 53 กองนะครับ
บนสกายวอล์กก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดินไปเสียวไปเนาะ
ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุ รายนามรายชื่อที่อ่านมาทั้งหมดนี้
ว้าวสูงมากเลย
ที่นำสิ่งของมาบริจาคก็ดีรวมทั้งบรรดาสาธุชนคนใจบุญที่มาปิดทองขอพรบารมีในวันนี้กับผมสัญญาใจจบประชาสัมพันธ์ของวัดโกกากก็ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะหยิบยกและที่ให้ได้นอกจากจะขออำนาจบารมีองค์หลวงพ่อปู่วัดโกกากขออำนาจบารมีอดีตเจ้าอาวาสวัดโกกากทุกรูปและขออำนาจบารมีเทพเทวดา
ไปเราดูจะให้เล่นๆ เราดูเป็นรอบหนึ่งนะ นี่เรือวิ่งอยู่นะ
นะที่สิงสถิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านขอกราบอนุโมทนาสาธุด้วยครับเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองแล้วแต่กำลังศรัทธาท่านที่ตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านวันนี้เดินทางมาสู่เนื้อนาอารามบุญวัดโกกากขอเชิญเลย
ไปทุกคนเราไปดู รอบๆโบสถ์ไม้สักตรงนี้นะ ข้างๆนี่ก็กำลังสร้างอยู่นะทุกคนเนี่ยตั้งเสาแล้วเนาะไม่รู้จะต่อเติมอะไรอีกนะ นี่สวยมากทุกคน เสานี่ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จกันเท่าไหร่เลยเนี่ยยังมีนั่งร้านไว้อยู่นะเขากำลัง ทำเพิ่มเนาะ สวยมากเลยนะดูดิเนี่ยแกะสลักฝีมือสุดยอดเลยนะ นี่ก็เป็นยามค่ำคืนนะทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาเที่ยวกันตอนกลางวันกันนะจะสวยกว่านี้นะทุกคน จะได้เห็นแบบ ชัดๆในที่ สีมือพวกนี้นะที่แกะสลักแล้วนี่ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณงานนะทุกคนเนี่ยพอเราขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยแสงไฟที่ติดไว้ก็สวยมากเลย สุดยอดเลย โอเคนี่ก็คือบรรยากาศ ที่งานวัดโกกากจังหวัดสมุทรสาครนะทุกคนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็ลงไป เดินในตลาดกันนะแต่ว่าจะมีของขายเยอะมากเลย จุดทำบุญก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะทุกคนที่ว่าเขาไปทำบุญกันที่ พระใส่แว่นนะทุกคนก็ที่อยากมาก็ มาได้นะก็ไปทำบุญได้นะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเดินในตลาดแล้วก็ซื้ออะไร กินแล้วก็กลับเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับทุกคนโอเคสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม